ก็อยากเห็นเผือกพัฒนาขึ้นมาตัวใหญ่เหมือนกัน อยากให้มันเป็นเบอร์ใหญ่เพราะว่าบางทีเขามองว่าเผือกมันเป็นจุดด้อยไม่ค่อยโต
ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองพัฒนาดูว่า ให้มันโตเหมือนดำ
ตรงนี้นะคะเราก็จะมาดูโรงเรือนของเจ้าทองเอกนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในนี่ที่คุณต่อกำลังจับเล่นอยู่คือเจ้าทองเอกนะคะ ทองเอกนี่เขาบอกนะคะค่าตัวไม่ธรรมดาเท่าไหร่นะพี่เต๋อ ค่าตัว3.5 ล้านนะคะ3.5 ล้านนะคะ3.5 ล้านนะคะนี่อันนี้คือเจ้าทองเอกนะคะซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ของลิลนีฟาร์มเหมือนกัน อันนี้ทองเอกคืออยู่กับโรงนี้นะคะ
ใช่ครับทองเอก
คือทองเอกก็ได้มาไม่ถึงปีเนาะ
ไม่ถึงปีครับประมาณ4 เดือนกว่า
แต่ฮอตมากเลยใช่ไหมคะได้ข่าวว่าฮอตมากคือมีคนต้องการนำเชื้อเขาพอสมควร
ครับ ก็พอสมควรอยู่
ลูกของเขานี่ยังมีให้เห็นยังคะณลิลนีฟาร์มตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่ผมมียังไม่มีครับ
อ๋อแต่อยู่ในท้องแล้ว
แต่อยู่ในท้องครับท้องประมาณ10 กว่าตัว
ใส่ยังไง
ก็จะมีอยู่ที่พี่หยาม ตัวหนึ่ง
คอก
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่
ควายงาม
ใช่ครับแล้วก็อยู่กับเสียดำตัวหนึ่ง ครับ
เสือดำเจ้าของเก่าของเก่าทองใบ
ใช่
โอ้โหพี่เต๋อจำเป๊ะมาก
ครับ
เราเลี้ยงเขาแบบยังไงคะคุณต่อคือปล่อยธรรมชาติบ้าง
ปล่อยธรรมชาติครับ เช้าก็ปล่อยแปลง ปล่อยแปลงนี้ก็3 ชั่วโมง ครับเย็นก็3 ชั่วโมง ปล่อยให้ได้ออกกำลังกายได้วิ่ง
อันนี้คือแปลงของเขาเลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับอันนี้แปลงของเขาเลย
อ๋อ
แปลงส่วนตัว
แปลงส่วนตัวเป็นที่พักส่วนตัวของเจ้าทองเอกเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเจ้าทองเอกนี่ก็คือมีเพื่อนๆนี่มีควายเผือกด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นควายเผือก
นี่นะคะเราตามคุณต่อไปเลย
ครับ
ซึ่งเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช่ครับ
เขาบอกว่าควายตัวนี้ไม่ชอบเพศหญิง ไม่ชอบผู้หญิงนะคะแต่ชอบผู้ชายควายเผือกตัวนี้ต่อได้มายังไงอะคะ
อันนี้ซื้อจาก นายกอายุธภูเขียวมา
สังเกตง่ายๆนะคะคุณแม่นี่ชอบเขาเขามากเขาเขาบานมากเลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเขายังไงอะคะน้องต่อตัวนี้
เรียกกันเล่นๆก็เขาคาราบาวแหละ
เออใช่
ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเงินอุทัยลูกก็จะเป็นลูกแก้วขวัญตัวเมียสายเงินอุทัยเลยครับ
ใส่เงิน
ใช่ครับเพราะว่าบิ๊กอุทัยนี่จะเป็นลูกเงินอุทัยอีกครั้งนึง ครับอันนี้จะเป็นลูกเงินอุทัย
อ๋อเงินอุทัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โหค่าตัวแพงไหมคะเผือกตัวนี้
ตัวนี้ผมซื้อมา
ถึงล้านไหมคะนี่
สองแม่นี้ซื้อมา3.4 ล้านอันนี้ก็
ไม่ธรรมดา โอ้
ถ้าเฉลี่ยแล้วนี่ก็
ล้านกว่า
ครับ
โอ้โห อย่างนี้เท่ากับว่าแต่ละที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือเป็นเกรด A หมดเลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็เป็นเกรด A แต่แม่เบอร์ใหญ่อันนี้ก็สูง154 55ได้
เผือกตัวนี้ชื่ออะไรนะคะคุณต่อ
อันนี้ชื่อปุยฝ้ายครับ
เท่ากับว่าเป็นแม่บล็อกของฟาร์มเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นแม่บล็อกที่ฟาร์ม
ถือเป็นแม่บล็อกเลยมีเผือกทั้งหมดกี่ตัวนะคะตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเกือบ20 ตัวได้
เริ่มพัฒนาเผือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มี พัฒนาไว้ทั้งเผือกทั้งดำ
และคิดยังไงถึงมาเริ่มพัฒนาเผือกคะน้องต่อเพราะว่า
มันมีน้อยครับเผือกมันมีน้อย
ค่ะ ก็คือน้องต่อเริ่มมาพัฒนาเผือกตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือมี20ตัวแล้ว
ครับประมาณนี้ครับ
20
รวมลูกด้วยประมาณ20ได้
แล้วเริ่มมาเลี้ยงเผือกนี่กี่เดือนกี่ปีอะคะน้องต่อ
เริ่มแรกๆเลยครับ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่มีแค่ตัว2ตัว ครับก็เลยเริ่มตอนนี้ก็เดือนที่แล้วก็เอาเข้ามา ก็เริ่มเข้ามา10แม่
ลีลานีฟาร์มนี่นะปัจจุบันนี้คือจะพัฒนาควบคู่กันไปทั้งสายเผือกสายดำเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมองจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะน้องต่อ
ก็อยากเห็นเผือกพัฒนาขึ้นมาตัวใหญ่เหมือนกัน อยากให้มันเป็นเบอร์ใหญ่เพราะว่าบางทีเขามองว่าเผือกมันเป็นจุดด้อยไม่ค่อยโต
ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองพัฒนาดูว่า ให้มันโตเหมือนดำ
แต่ตัวนี้เขาก็สูง100กว่านะคะดูเท้าเขาใหญ่มากเลย150 กว่า
ใช่ครับ 154 54 55
แต่ชอบเข่าเขามากเลยสะดุดที่เข่าเขามากเลยนะคะคุณแม่มองดูเข่าเขาอะไร
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเผือกที่เบอร์ใหญ่เบอร์ต้นๆของประเทศเผือกที่เป็นหน้าเขากว้างตัวแรกของเบอร์ใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันจะไม่ค่อยมีแบบนี้หายากมาก
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ก็เพิ่งเคยเห็นที่วงเข่ากว้างขนาดนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
คือเข้ามาสะดุดเผือกก็คือสะดุดตัวนี้เลยอะ คืออยากจะจับเขานะคะแต่คุณเขาไม่ให้คุณแม่จับคือเขาค่อนข้างดุหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าเขาเขาบานออกสวยมากเลยกว้างมากเลยเกือบเมตรเลยนะคะวัดระหว่างปลายเข่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกว้างนี่ไม่ธรรมดานะคะดูเท้าดูตัวเขาดูโหอย่างนี้พี่มองว่าเขาต้องส่งลูกดีแน่ๆเลยเหมือนลำตัวเขาอ่างๆหน่อยเลย
ครับ เมตรกว่า ครับ ตัวนี้อ่างลึกครับ
ใช่
ได้ความลึกจะมองดูเหมือนไม่สูงแต่ว่าอ่างมันลึก
ใช่ค่ะ
ต้องเข้ามาใกล้ๆก็จะ150กว่า
โอ้โห
ครับ
ใหญ่ๆนะคะ150กว่า
ลูกก็3 เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋ออย่างนี้เขาท้องอยู่ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ผมผสมเจ้าไม้ไปรอตรวจท้อง
ปัจจุบันนี้คือเจ้าไม้เกือบเยอะพอสมควร
ก็ที่ผสมไว้ก็ประมาณ15แม่แล้ว
โอ้ไม่ธรรมดานะเจ้าไม้นี่น้ำเชื้อสุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ ก็ผสมพ่อพันธุ์ละ10กว่าแม่ไว้
ที่นี่คือพ่อพันธุ์กำลังฟิตเปี้ยคือกำลังหนุ่มแน่นอยู่ด้วยกันคือแบบเขาอยู่กันสงบสุขมากเลย <laughs> นี่นะคะตัวนู้นก็น่ารักอยากจับลูกเขามากเลยอะ
ครับ จับได้ครับ
ไม่ได้แม่เขาหวง โหสองแม่3.4 ล้านเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เต๋อร้องว้าวอย่างเดียวเลย โอ้อย่างนี้เขามาให้ราคากันบ้างไหมคะน้องต่อลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลายท่านอยู่ครับแต่ยังไม่ได้แบ่ง
เพราะว่า เนาะเก็บไว้ดู
เก็บไว้ดู
ก่อนว่าไปยังไง
ครับ เก็บไว้ดูก่อน
เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ พวกที่ผ่านมาทั้ง9ล้านทั้งไม้แล้วก็ทองเอกนี่คือราคาควายแต่ละตัวไม่ธรรมดานะคะคือหลักล้านขึ้นไปทุกตัวเลยนี่นะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ดวงจันทร์
อันนี้ เครือเพชรอุดรอีกไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็น ที่เช็คมาก็เป็น ควายเก่าของพี่สมบัติเหมือนกัน ครับนายกอายุซื้อต่อมาแล้วผมก็ไปซื้อต่อแกมาอีกรอบ
อันนี้ลูกของเขาลูกติดมาหรือว่าไงคะ
อันนี้มาคลอดที่นี่ครับอันนี้ก็คลอดที่นี่ คลอดลูกเกิดที่นี่ของพี่สมบัติครับอันนี้ลูกก้องฟ้า
อายุเขากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้4 เดือนแล้วครับ
โอ้
4 เดือน
ไม่ธรรมดา
กี่บาทน่ะ
สองตัวนี้ได้มา3.4 ล้านนะคะ
ดวงจันทร์ตัวนี้เป็นแม่ของหยาดฟ้าของพี่โจ
โจ
พี่โจสีคิ้ว
อ๋อ
แม่หยาดฟ้าที่เป็น ตัวใหญ่ฮะ
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นแม่เขา
ถ้าทางจะส่งลูกดีนะคะเนี่ยท้องอ่างลึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตัวนี้ส่งลูกดีมากครับ
อันนี้คือเราใส่อะไรเข้าไปในท้องเขาอะคะตอน
อันนี้ผสมเจ้าไม้ครับ
อ๋อไม้อีกแล้ว
ใช่ครับ
เพื่อที่จะมาปรับความสูงของเขาใช่ไหมคะหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับอันนี้แม่นี้ก็150กว่าเหมือนกัน
อืม
แม่นี้ส่งลูกดีกระดูกดี
อืม
ก็จะ เสริมเจ้าไม้ไปหน่อย
อืม
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นลูกของก้องฟ้าที่ติดท้องมา
โอ้อย่างนี้ถ้ามีคนสนใจลูก ของเขาอย่างเงี้ย น้องต่อเปิดราคาไหมหรือว่ายังไงคะ
ตอนนี้ ยังไม่เปิดครับ
ไม่เปิดใช่ไหมคะ
<laughs> ยังไม่เปิด
อืม
ตอนนี้เก็บไว้ดูก่อน
เก็บไว้ดูก่อนใช่ไหมว่าโครงสร้างเขาจะไปยังไงต่อไปอะไรยัง
ใช่ครับ ใช่ครับดู ข้อแตกต่างดู
ค่ะ
ว่าจะไปยังไงได้บ้างเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวโตมาก็เตรียมเข้าประกวด
อื
ครับ
ม แต่หน้าตาเขาดี
เพราะตอนนี้เพิ่งจะ4 เดือนกว่าครับ
หน้าตาเขาหล่อเหลาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ เชื่องง่าย
อืม
อันนี้ชื่อลูแปง
แม่ชื่อไทยมากเลยอะลูกอินเตอร์มากเลยอะ
ครับ อันนั้นนิลิน
ลีลินเป็นผู้หญิงตัวเมียเหรอคะ
ตัวเมียครับ
อันนี้ตัวผู้
ครับนี่ตัวผู้
โอ้ได้เผือกตัวเมียด้วยอะสุดยอดมากเลยอะลูแป้ง
ครับ
อันนี้ดว
ดวงจันทร์ครับ
งจันทร์
ใช่ครับ
แต่ละตัวนี้นะคะน้องต่อได้มานี่ถือว่าเกรด A หรือว่าเกรดพรีเมียมเลยนะคะนี่เราดูได้นะคะดูลำตัวของเขาดูความหนาของเขานะคะดูแข้งขาของเขา
ครับ
หลายๆอย่าง
ครับถือว่าแม่ที่ส่งลูกชั้นเยี่ยมเลยตัวนี้
และในการคัดเลือกแม่พันธุ์แต่ละตัวอย่างเงี้ยน้องต่อดูยังไงเป็นหลักอะคะ
ก็ดูอ่าง ดูท้องใหญ่อ่างใหญ่ดูแข้งดูขา
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ดูคล้ายๆกัน
ค่ะ
ครับแต่ก็ดูถ้ามีลูกติดด้วยก็ดูที่ลูกว่าให้ลูกดีไหม
อืม
ครับ ส่งลูกดีไหม
คือเราไปดูเห็นกับตาเองเลยใช่ไหมน้องต่อ
ใช่ครับ
อืม
ก็เช็คว่าแม่นี้เคยให้ลูกอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เช็คลูกว่า ลูกที่เกิดมาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยดีไหม
อืม
ถ้าลูกดีก็โอเคก็คือแม่นี้ก็คือส่งลูกดี
อืม
ก็ตัดสินใจซื้อ
ที่แน่ๆคือแม่พันธุ์นี่คือน้องต่อยังไม่เปิดราคาอยู่แล้วแต่จะเปิดราคารุ่นลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับลูกๆก็มีเปิดอยู่ครับ
อืมรุ่นลูกของพวก ทั้งหลายแม่ๆทั้งหลายแม่บล็อกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับก็ไปปลายปีฮะจะได้เห็นกันครับ
อ๋อ ก็ปลายปีนะคะถ้าใครสนใจก็ มาชมได้นะคะที่นิลนีฟาร์มนะคะ
ครับก็จะเกิดอยู่หลายตัวก็ 40-50 ตัว
โอ้ไม่ธรรมดาหลักสิบขึ้นไปสามารถมาดูและจับจองกันได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนอื่นต่อไปดีกว่านะคะไปค่ะน้องต่อบ๊ายบายเจ้าดวงจันทร์รูปแป้ง
ครับ ครับผม ไป รูปแป้ง
ที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งดูผิวพรรณควายของเขาเนียนมากเลยอะ
ครับ
โซนทางนี้จะมีผิวพรรณควายที่ดีมากเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะน้ำด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
อันนี้ก็ผสมเงินอุทัยไป
เงินอุทัย
ก็เป็นตัวเขาเป็นลูก เพชรอุบล ครับเป็นลูกเพชรอุบลอันนี้ก็จะเป็นฟันคู่แรก
อ๋อส่วนมากที่นี่ก็จะ เป็นสายของเพชรอุดรเป็นหลักเหรอคะน้องต่อ
มีทุกสายส่วนใหญ่
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็เน้นตัวไหนที่เจ้าเนื้อหน่อย ครับเน้นเนื้อหนัง